ตกลง ตกลงตามนี้นะเป็นของฉันดีป่ะ จะเป็นของเธอรู้ป่ะ ทุกคนรถติดมาก ทุกคนวันนี้รถติดมาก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 อะคือติดตั้งแต่วิภาวดีรังสิตจนถึงตอนนี้อยู่อโศกก็ยังติดอยู่ สวัสดีค่ะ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  Good afternoon ค่ะทุกคน เย้อาจารย์เพชรสวัสดีครับ พี่มันซีสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสาวน้อย ค่ะวันนี้เราก็จะไปถ่ายงานที่ ซี เอ็ม เอ็ม Grammy กันนะคะ แต่ว่ารถติดฉ่ำ ตอนนี้ ค่ำคืนนี้ หนูไปเจาะหูมาเพราะพี่มาซีเลยถามจริง ถามจริง จริงเหรอ นี่ฉันเพิ่งเปลี่ยนตรงหูมา แบบเฟียวๆ คือตรงหูใหญ่มากตอนเนี้ยแบบตรงหูใหญ่มาก ออดิชั่นเข้าแกรมมี่ยากไหมคะ อ่า คือเราไม่ได้ออดิชั่นเข้าแกรมมี่เว้ยทุกคนคือเราออดิชั่นเข้านิวคันทรี และทีนี้นิวคันทรีก็เลยแบบว่าเข้ามาอยู่ในแกรมมี่นะคะพี่บอลสวัสดีครับ ถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่าโอเค ถามว่ายากไหมก็ ก็เฟียวอยู่ ติงดาวติงดาว อู้ติงดาว จริงสิไปจอมาคือสวยมากเธอเดี๋ยวจะหาวันไปอวดจอดที่ไหน ไปจอดที่ไหนมา พี่มาซีแนะนำเพลงออไทดอนหน่อยได้ไหมคะ อยากได้เพลงช้าเพลงเร็วละ วันนี้แต่งหน้าทำมากท็อป คือวันนี้จะไปถ่ายงาน ใช่แล้วเมื่อวานสองสามไม่ได้ไปใช่อยากไปเหมือนกันงานป๊อปมา พี่ดีแลนด์อันยอง ที่ I don't want ทิ้งดาว เพลงช้าเพลงเร็วได้หมดเลย ร่างทอง <laughs> ไปเลยทุกคนร่างทอง ถ้าเพลงช้าแนะนำเฉือนใจ คือถูกต้อง คือนิวคันที่นี่แหละ หนูไปเจาะมาเต็มหูแล้ว จริงไหม มาเข้าแก๊งเดียวกัน ไปเจาะตลาดกกกทใช้ต้องหูเจาะเลยมือเบามาก จริงฉันจะบอกว่าจริงๆอ่ะการใช้ต้องหูเจาะมันคือเบามากเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าเนี่ยเจาะจมูกโดยการใช้ตุ้มหูเจาะใช่ไหม แล้วคือมันแค่แบบจึ๊ก แล้วก็เสร็จแล้ว คือแบบ มันเร็วมาก โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาว เท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาว ที่ I don't wanna ดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว ขยับรถนะคะ ขยับอยู่ค่ะตอนนี้ ว้ายรถเมล์น่ากลัว เป็นคนกลัวรถใหญ่มาก จริงๆ คือแบบหนูเป็นคนกลัวรถใหญ่มาก เพราะว่าหนูอะเคยโดนรถบรรทุกชน แล้วคือ แล้วคือก็เลยกลัวรถใหญ่ไปเลย แบบไม่กล้าเข้าใกล้มากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอ่านไม่ทัน เราที่ตรงเต็มเต็มเลยจอดเลยจ้า ตอนแรกก็กลัวจอดเลยทุกคน การจอดหูนี่แหละเฟี้ยว จอดสะดือเจ็บไหมเจ็บค่ะ หนูเจ้าหูเอง สุดยอด ถ้าหนูว่างไปงานมินิคอนเสิร์ตเจอกันอีกนะคะ ได้เลยค่ะ เจาะสะดือ ครั้งแรกไม่เจ็บ ครั้งที่สอง เจ็บมาก มันโดนมีดแทงอะ เจ็บมากจริงๆ แล้วก็เลยไม่เจาะแล้ว เพราะว่ามันเป็นไตแล้วแบบเจาะไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลย bye bye คนไม่มีใจ ไปไหนคะคนสวย ตอนนี้กำลังไปแกรมมี่ค่ะ อยากจะไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปตั้งใจขับรถก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ลำบาก เจอกันทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย